ครับเพื่อนๆสุรีก็พามาอัปเกรด กล้วยเครือนี้กล้วยเครือใหญ่ๆครับผมกล้วยหอมเครือใหญ่ๆครับ กล้วยหอมเครือใหญ่ๆต่างประเทศครับผม อีกอาทิตย์เดียวเขาก็ตัดแล้วครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังนี้เขาตัดไปหมดแล้วนะครับเนาะ ก็เหลือเหลืออีกเครือนึงครับเพื่อนๆ เครือนี้ยังไม่ได้ทันได้ตัดใหญ่มากครับเพื่อนๆทุกคน เครือเดียว หลายกิโลครับเพื่อนๆแบกไม่ไหว <laughs> ประมาณนี้นะครับเนาะ สุริยะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผม กล้วยหอมต่างประเทศครับผมเครือใหญ่ๆ เหลืออีกเครือเดียวครับเพื่อน ด้านหลังเป็นทางรถไฟครับเพื่อนๆ สุรีมาสายรีวิวกล้วยหอม เครือใหญ่ให้เพื่อนๆรับชมครับผม อันนี้เขาแกะถุงยางออกแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะตัดแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเขาจะตัดแล้วเขาจะแกะออกนะครับเพื่อนๆประมาณนี้ หวีใหญ่ๆดกมากครับผม หวีนึงหลายลูกครับเพื่อนๆ เครือนึงก็หลายกิโลนะครับเนาะเพื่อนๆทุกคน นี่นะครับผมส่วนด้านหลังนี่คือ เขาตัดไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆสุรีก็มาถ่ายคลิปไม่ทันนะครับเนาะตอนเขาตัดเก็บเกี่ยวนะครับเพื่อนๆก็เหลืออยู่เครือเดียวครับเพื่อนๆเลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับ กับกล้วยหอมเครือใหญ่ๆครับผม เครือใหญ่มากเครือนี้ก็ ไม่ต่ำกว่าสามสิบโลครับเพื่อนๆ ใหญ่อลังการ นะครับเนาะ ใหญ่กว่าโซลีอีกครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ ก็คลิปสุรีก็เป็นแนวนี้นะครับเพื่อนๆแนวเกษตรนะครับเนาะ ชอบครับผมค้นหาตัวตนให้เจอ ทำแล้วไม่ฝืนนั่นแหละครับคือตัวตน นะครับเพื่อนๆ กล้วยเครือใหญ่ๆครับ เครือนี้แบกไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ใหญ่มาก นะครับเด้อเพื่อนๆสุรีก็ฝากกล้วยเครือนี้ด้วยนะครับเนาะ ส่วนที่เหลือด้านหลังนี่เขาตัดหมดแล้วครับเพื่อนๆเขาตัดหมดแล้วนะครับเนาะ ส่วนนี้เขาตัดไปหมดแล้วนะครับเนาะก็ยังเหลืออีกหลายส่วนอยู่ครับเพื่อนๆอีกหลายส่วนที่ว่าเขายังไม่ทันตัดเดี๋ยวสุรีจะพาไปอัปเกรดอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ กับสวน กล้วยต่างประเทศครับผมประมาณนี้เลย ขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณทุกกำลังใจแรงใจและแรงบันดาลใจครับผม ค้นหาตัวเองให้เจอนี่แหละครับตัวตนของสุรีนะครับเนาะ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยครับกับกล้วยเครือใหญ่ๆ ต่างประเทศจ้า สวัสดีครับ